สุดยอด บาส ปอป้อ รับแชมป์ที่ 15 ในการจับคู่กัน 6 ปี หลังจากบาสเดชาพล พัววรานุเคราะห์ ปอป้อ ทรัพย์สิริ แต้รัตนชัยคู่ผสมมืออันดับหนึ่งของโลกคว้าแชมป์การแข่งขันแบดมินตันเวิลด์ทัวร์ซูเปอร์ 750 รายการไดฮัตสุโยเน็กเจแปนโอเพ่น 2022 ที่ประเทศญี่ปุ่นเมื่อวันที่ 4 กันยายนหลังจากรอบชิงชนะเลิศปราบยูตะวาตานาเบะ อาริสาฮิกาชิโนะมือวางอันดับ 3 จากญี่ปุ่นสุดมัน 2-1 เกม 16 21 23 21 21-18 ใช้เวลา 1 ชั่วโมง 12 นาทีคว้าแชมป์ที่ 3 ของปีนี้ต่อจากเยอรมันโอเพ่น สิงคโปร์โอเพ่น และนับเป็นแชมป์รายการที่ 15 ตั้งแต่จับคู่กันมาเมื่อปี ค.ศ. 2015 ส่งผลให้บาส ปอป้อคว้าแชมป์ที่ 15 ของทั้งคู่ประกอบด้วยปี 2017 สวิสโอเพ่น ปี 2019 มาเก๊าโอเพ่น โคเรียโอเพ่น สิงคโปร์โอเพ่น ปี 2021 โยเน็กไทยแลนด์โอเพ่น โตโยต้าไทยแลนด์โอเพ่น เวิลด์ทัวร์ไฟแนล 2020 ไฮโลโอเพ่น อินโดนีเซียมาสเตอร์ส อินโดนีเซียโอเพ่น เวิลด์ทัวร์ไฟแนล 2021 เวิลด์แชมเปี้ยนชิพ 2021 ปี 2022 เยอรมันโอเพ่น สิงคโปร์โอเพ่น เจแปนโอเพ่น